สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่ปฏิภาณ Channel นะครับวิดีโอนี้นะครับผมอยากจะมาพูดถึงเรื่องของ MacBook Pro M1 Pro แล้วก็ M1 Max นะครับพอดีว่ามีหลายคนนะครับถามความคิดเห็นผมว่าผมคิดยังไงนะครับกับ MacBook Pro ตัวใหม่ที่เพิ่งออกมาล่าสุดนะครับผมบอกได้เลยคำเดียวนะครับว่าสุดยอดมากนะครับตัวผมเองนะฮะสนใจมากเลยนะครับเพราะว่าจากที่ไปดูการทดสอบประสิทธิภาพต่างๆนะครับคือบอกได้เลยว่าถูกใจนะฮะสายคนทำงานมากๆนะครับใครที่แบบว่าทำงาน production อะไรพวกนี้นะฮะใครแบบว่าทำงานตัดต่อวิดีโออะไรอย่างนี้นะครับทำกราฟิกอะไรพวกนี้นะฮะคือมันทำงานได้ดีมากๆประสิทธิภาพดีมากๆนะครับซึ่งนี่ก็จะเป็นผลทดสอบของ Geekbench นะครับของ M1 Max นะฮะบน MacBook Pro รุ่น 16 นิ้วนะครับการประมวลผลกราฟิกเร็วกว่าชิป Intel รุ่นก่อนหน้าถึง 181% นะครับทุกคนผลการทดสอบ GPU ในชิป M1 Max จาก Geekbench 5 Metal ใน MacBook Pro รุ่น 16 นิ้วพร้อม RAM 64 GB ได้คะแนน 68,870 คะแนน เมื่อเปรียบเทียบกับผลการทดสอบ AMD Radeon Pro 5300M ที่เป็น GPU รุ่นพื้นฐานที่อยู่ใน MacBook Pro รุ่น 16 นิ้ว ชิป Intel รุ่นก่อนหน้าได้คะแนนไป 24,461 คะแนน และเมื่อเปรียบเทียบ AMD Radeon Pro 5600M รุ่นท็อปสุด ทางชิป M1 Max ก็ยังมีคะแนนที่สูงกว่าถึง 62% อย่างตัวผมเองเนี่ยผมเป็นคนที่ทำคอนเทนต์ใช่ไหมครับ เป็น content creator ซึ่งผมเข้าใจตรงนี้ดีนะครับว่าการตัดต่อวิดีโอนะครับเราต้องการคอมพิวเตอร์ที่มีประสิทธิภาพนะครับเพราะว่าทุกวันเนี่ยผมใช้ iMac นะครับปี 2019 นะครับสเปคเนี่ย i5 นะครับ RAM 8 GB คือใช้ iMac ตัวนี้นะครับตัดต่อวิดีโอ 4K กระตุกนะครับผมก็เลยคิดว่าถ้าเกิดว่าไปซื้อเจ้าตัวนี้มาไม่น่าจะมีปัญหานี้ ตรงนี้ผมต้องบอกก่อนว่าผมอยากจะรอดูตัว Mac mini นะครับ เพราะว่าMacBook Pro เนี่ยจริงๆผมไม่ค่อยได้ไปไหนอยู่แล้วนะครับ หรือถ้าไปก็ไม่ได้ไปนานนะครับ ก็เลยคิดว่าถ้าจะซื้อเนี่ยอยากซื้อเป็น Mac mini แล้วก็เอามาต่อจอเพิ่มอะไรแบบนี้นะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับใครที่กำลังตัดสินใจซื้อ MacBook Pro ตัวแรกนะครับทุกคน ก็ผมอยากจะมาแนะนำนะครับจาก คนใช้งานจริงนะครับเผื่อน้องๆ หรือว่าใครสนใจอยากจะลองเปลี่ยนนะครับจาก Windows อะไรอย่างนี้นะครับมาใช้ MacBook Pro นะครับทีนี้ก็จะมีคำถามอีกว่าใช้ Windows หรือว่าMac ดีนะครับ iOS ดีนะฮะจริงๆ ตรงนี้มันได้หมดนะครับทุกคนแล้วแต่ว่าทุกคนอยากใช้แบบไหนดีกว่านะครับเพราะว่า มันก็แล้วแต่นะฮะแต่ส่วนตัวผมเนี่ยผมรู้สึกว่าผมก็เป็น Windows user มาก่อนแต่พอผมเปลี่ยนมาใช้ ของ Apple เนี่ยนะครับมาใช้ MacBook อะไรพวกนี้นะครับคือบอกได้เลยว่าติดใจแล้วก็เลยอยากจะใช้ไปเรื่อยๆยิ่งตัว MacBook Pro M1 Max M1 Pro เนี่ยออกมา ก็เนี่ยครับประสิทธิภาพที่ทุกคนเห็นว่ามันแรงมากๆนะครับ ก็นี่แหละเลยเป็นเหตุผลว่าทำไมผมเลยอยากจะ แนะนำทุกคนว่าถ้าเกิดอยากจะลองซื้อ MacBook ตัวแรกนะครับ ก็แนะนำเลยนะครับอ่ะทีนี้นะครับผมจะพาทุกคนมาดูนะครับ ทีนี้ผมจะมาแนะนำสเปคนะครับทุกคนพอดีมีคนถามเรื่องนี้เยอะเหมือนกันว่า ผมอยากจะเขียนโปรแกรมนะครับ แต่ว่าใช้สเปคไหนดีนะครับ ถึงมันจะเพียงพอจริงๆเนี่ย คอมปัจจุบันทุกวันนี้ครับไม่ว่าทุกคนจะซื้อในราคาไหนก็ตามคือทุกคนสามารถเขียนโค้ดได้หมดนะครับทุกคนขอแค่แรม4 หรือ 8 ทุกวันนี้ผมคิดว่า 4 น่าจะมีน้อยแล้ว แต่ก็อยากให้ 8 ขึ้นไปแล้วกัน 8 หรือ 16 ได้ก็ยิ่งดีนะครับ เพราะว่าบางทีอาจจะใช้เยอะนะบางคนนะครับ แต่ก็ 8กำลังโอเคนะครับทีนี้มาดูสเปคนะครับของ MacBook นะ อันนี้เผื่อใครแบบสนใจอยากจะสั่งซื้อนะครับ อยากจะซื้อมาเป็นตัวแรกนะครับ ผมก็แนะนำว่ามันจะมีอยู่ 3 ตัวด้วยกันนะครับMac รุ่นไหนที่ใช่สำหรับคุณนะครับ คือใครที่แบบงบไม่ได้เยอะมากนะครับ ไม่อยากจะรบกวนพ่อแม่เยอะนะครับ หรือว่าอาจจะมีเงินอยู่ มีเงินเก็บอยู่ระดับหนึ่งอยากจะเอามาแบบลองซื้ออะไรเงี้ย ผมแนะนำตัวนี้ก็ได้นะ คือเหลือๆเลยนะครับ ชิป M1 ด้วยนะ Apple M1 นะครับ CPU 8 core GPU 8 core นะครับ หน่วยความจำแบบรวมสูงสุดเนี่ยรับได้ 16 นะฮะ 16 GB นะครับ พื้นที่จัดเก็บสูงสุด 2 TB นะฮะ จอภาพ 13 นิ้วนะครับ ระยะเวลาการใช้งานแบตเตอรี่สูงสุด 20 ชั่วโมงนะครับ กล้องความละเอียด 720p นะฮะ น้ำหนัก 1.4 คือน้ำหนักเนี่ยไม่หนักมาก เผื่อแบบใครเป็นผู้หญิงตัวเล็กๆนะครับ ก็สามารถถือไปนู่นไปนี่ได้สบายนะครับ ไม่ปวดหลังนะฮะ มี Touch Bar แล้วก็ Touch ID นะครับ โอเค ก็นี่ฮะ รุ่นนี้เลยที่ผมอยากแนะนำ หรือใครที่มีงบขึ้นมาอีก ก็ตัวนี้ก็ไม่ว่ากันนะครับ หรือตัวนี้ก็ไม่ว่ากัน 16 นิ้วนะครับผม ก็แล้วแต่ว่าทุกคนเนี่ยมีงบ คือจริงๆผมอยากแนะนำว่าซื้อตามงบอะนะครับ ใครมีงบสูงก็ซื้อตามนั้นเลย เพราะว่าตามราคาครับ ความแรงก็ตามราคานะ พูดอย่างนี้ดีกว่านะครับผม โอเคนะฮะ ก็ลองมาดูเพิ่มเติมกันนะครับ เดี๋ยวผมจะดูเป็นรุ่น 13 แล้วกันนะฮะทีนี้มาดูนะครับ พอเรามาหน้านี้เนี่ยเขาก็จะมีให้เลือกนะฮะ คือไอตัวราคา 42,900 เนี่ย ความจุมันจะได้อยู่ที่ 256 GB นะครับ จริงๆผมว่ามัน ค่อนข้างดูน้อยไปนิดหนึ่งนะครับ ผมอยากแนะนำว่าถ้าจะซื้อทั้งทีเนี่ย ซื้อแบบประมาณนี้หรือว่าอัพเป็น1 TB ไปเลยก็ได้นะครับ1 TB นะฮะ ก็มันน่าจะพอนะครับ หรือจริงๆเนี่ยเอา 512 ก็พอแล้ว เพราะว่าถ้าเกิดใครไม่ได้ทำงานเหมือนผมเนี่ยตัดต่อวิดีโออะไรเงี้ยคือผมทำงานเนี่ยมันต้องใช้แบบมีความจุเยอะนะครับ หรือจริงๆเนี่ยอาจจะซื้อเป็นSSD แยกก็ได้นะครับ แบบต่อเข้ามาเอาไว้เก็บข้อมูล อย่างนั้นก็ไม่ว่ากันนะ แล้วแต่ทุกคนนะครับ โอเคนะครับ ประมาณนี้นะ ก็ตรงนี้ตีไปคร่าวๆนะครับ ก็ราคาประมาณ 50,000 นะสำหรับตัวนี้ครับ มันก็ราคาสูงนะ พูดถึงอ่ะสำหรับแบบถ้าน้องๆกำลังเรียนอยู่อะไรเงี้ย แต่ว่าผมว่ามันก็คุ้มค่านะ เพราะว่าซื้อมาแล้วก็ใช้ในการทำงานหาเงินอะไรเงี้ยแป๊บเดียวเดี๋ยวก็หาคืนได้นะครับ อย่างผมเนี่ยผมซื้อ iMac ตัวนี้มาประมาณ 50,900 นะครับ ก็ตรงนี้ใช้มาประมาณปีหนึ่งแล้ว ผมซื้อตอนปี 2020 นะครับ คิดว่าถ้าเกิด Mac mini ตัวใหม่มานะ ผมดูอยู่ว่ามันจะเป็นชิปอะไรนะครับ ชิป M1 Max หรือ M1 Pro หรือ M2 อะไรอย่างนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันเพราะว่ายังไม่ออกมานะครับ ยังไงก็รอติดตามนะครับ ก็คิดว่าถ้าเกิดว่ามานะครับ ก็เล็งๆอยู่ แต่แน่นอนผมว่าจะซื้ออยู่แล้ว เพราะว่าเอามาทำงานนะครับ ส่วน iMac ตัวนี้ก็อาจจะเอาไปไว้บ้านหรือว่าอะไรอย่างนี้นะฮะ โอเคครับทุกคนก็หวังว่าวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์ทุกคนนะครับ ที่กำลังตัดสินใจซื้อ MacBook ตัวแรกนะครับ จริงๆเนี่ย บอกเลยว่า M1 ปกติก็เพียงพอแล้วนะครับ คือเขียนโปรแกรมใช้ทำงานอะไรได้คือสบายเลยนะครับผม ยังไงก็อยากฝากทุกคนไว้นะครับว่างบมีเท่าไหร่ก็จัดตามนั้นเลยนะครับผม โอเคนะฮะ หากชอบวิดีโอนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับ แล้วรอติดตามชมวิดีโอตอนต่อไปนะครับ แล้วเจอกันวิดีโอหน้าครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ สำหรับใครนะครับที่สนใจอยากจะ support ช่องปฏิภาณเพลงพาว Channel นะครับ ทุกคนก็สามารถที่จะสมัครสมาชิกรายเดือนได้นะครับ เพียงเดือนละ 35 บาทเท่านั้นนะครับ ก็จะเป็นส่วนช่วยเหลือ support สนับสนุนนะครับ เป็นกำลังใจให้ผมทำคอนเทนต์ดีๆแบบนี้ต่อไปได้นั่นเองนะครับ ยังไงผมก็จะผลิตวิดีโอเนื้อหาดีๆแบบนี้ให้ทุกคนเนี่ยได้เรียนรู้ศึกษากันต่อไปนะครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามและ support ผมเสมอมานะครับ ขอให้ทุกคนมีความสุขในการเรียนรู้ครับผม แล้วเจอกันครับ